กล่าวสวัสดีเพื่อนพี่ๆแล้วน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My POPOB IT ในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สิบเอ็ด ครับ รุ่นเล็กสเปคครบครันมาพร้อมกับดีไซน์ Infinity-O นะครับ และนอกจากนั้นมาพร้อมกับกล้องหลังมากถึง สาม ตัว แบตเตอรี่ใหญ่ สี่พัน มิลลิแอมป์หลังจากที่มีข่าวลือมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สิบเอ็ด สมาร์ทโฟนเวอร์ชันอัปเกรดประจำปี สองพันยี่สิบ ในตระกูล A Series ของเขา Galaxy A สิบเอ็ด นะครับ มีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ด้วยหน้าจอ มีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอที่เรียกว่า Infinity-O Display เหมือนกับรุ่นพี่ พร้อมกับมีการอัปเดตกล้องหลังมามากถึง สาม ตัวครับ แบตเตอรี่ก็ให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์แถมสามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน รวมถึงนะครับยังรองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ด้วย มาดูสเปคโดยรวมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันครับ สเปคเบื้องต้นรุ่นนี้จะมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมครับ หน้าจอเป็น ที เอฟ ที Infinity-O Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล ชิปเซ็ตนะครับเป็น Octa-Core Processor ความเร็วที่ หนึ่งจุดแปด กิก แต่ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นของแบรนด์ไหน แรมบ้างให้มา สอง กิก แล้วก็ สาม กิก รอมหน่วยความจำ สามสิบสอง กิก สามารถเพิ่ม microSD card ได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก เลยทีเดียว กล้องหลัง สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมา Ultra Wide ห้า ล้าน แล้วก็ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง และรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า Samsung Galaxy A สิบเอ็ด มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีครับ ได้แก่สีแดง สีดำ สีฟ้า และสีขาวครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีระบุราคา แล้วก็ประเทศวางจำหน่ายในช่วงแรกออกมาให้เราได้ทราบกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ปกติแล้ว Galaxy A สิบเอ็ด หรือ Galaxy A ที่มีเลขหนึ่ง Series เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดของ Samsung Galaxy A Series นะครับ รุ่นนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่จัดสเปคมาครบครัน มาดูราคาดีกว่านะครับว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอัปเดตกันนะ และนี่คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ แต่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย